ฮัลโหลทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมอยู่ช่อง AHLEX ซัมยูเกม Inazuma Eleven Go Strikers สองพันสิบสาม ของเราอีกเช่นเคยครับทุกคน และสำหรับคลิปนี้ก็เป็น Inazuma Japan ยุคอาสึโตะ ปะทะกับ Inazuma Japan ยุคเอนโดนะครับท่านผู้ชมของฝั่งตรงข้าม ซึ่งผมเล่นเป็นยุคของเอนโดนะ ยุคของอาสึโตะก็จะมีคิราฮิโรโตะไฮซากิโคโซมารุคิโดครับ โนซากะ อาสึโตะ อิจิโฮชิ มิซึรุ มิซุคามิยะ เซริว คาเซมารุ ฟูบุคิชิโร่ครับผม นิชิคาเงะ เซยะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สำรองก็จะมี เอนโด ฟุโด ทัตสึยะ คิรินะ อาสึยะ นะครับ ประมาณนี้ มาดูฝั่งของเรากันบ้างครับผม Inazuma Japan ยุคเอนโดครับ ซึ่งเสียดายมาก โทราโมรุมีตัวเดียว แล้วโดนไอ้ผมแดงตอนภาคโอเรออนทับไปแล้ว เลยไม่ได้ใช้ เสียดายมากนะครับ อ่ะ สิบเอ็ด ผู้เล่นในทีมก็จะมีเวนจิ โซเมโอกะ อาฟูโระ หรืออาโคดี้ ซาคุมะครับผม เทเซ่ หรือมิโดริคาวะ คิโด ตัวนี้ชื่ออะไรนะ ลืม คาเบยาม่าครับผม โคงูเระ ซึนามิ เอนโดครับ ตัวนี้ชื่ออะไรวะ ลืมจริงนะเนี่ย ไอ้นักเลงอ่ะ สำรองก็จะมีฟูบุคินะ แล้วก็คาเซมารุครับผม จิมุไค คุริมัตสึครับ ประมาณนี้ ไว้เดี๋ยวนึกชื่อออกค่อยพูดแล้วกันนะ ตัวนี้ลืมชื่อจริง ลูกศิษย์ของโค้ชฮิบิกิเซโกนะครับไป เดี๋ยวไปลุยกันเลยครับท่านผู้ชม เพื่อไม่ให้การเสียเวลา มาครับผมท่านผู้ชม คิกออฟ Inazuma Japan ยุคเอนโด ปะทะ Inazuma Japan ยุคอาซึโตะครับ มาคิโดเต็มแล้ว จัดเลย ถ้าประสานกับใครเอ่ย เวนจิวิ่งมา เวนจิวิ่งมาว่าไง เอาขาดใครไปเนี่ย ทำไมไม่ยิงวะ ชิบหาย เสียโอกาสเลย มิมิทันไหม โอเค ดิฟจังเกิล มาซากุมะ โอ้ งูเละทันไหมเนี่ย ดิ่งมรณะซะด้วย ท่าสูงไม่น่าใช้ถ้าไม่ตาย วงล้อวายุทัน เรื่องสองไป ชินไรจินเดอะแฮนด์ ถัดมาคือหยกฟ้า ที่อะไรวะหน้า เต้าอ้วน อ่ะ คิโดเอาใหม่ โอ้ ผู้คำว่ามาทีไรเสียตลอดเลย นี่ คิโดฝั่งเราชนะเว้ย มาอาคุโระ โอ้พูดคำว่ามาทีไรเสียตลอดเลยวะ เปลี่ยนคำพูดดิ ไปมิริคาวะ ใช้คำว่าไปก็ได้วะ ยิง
アストロブレイク。
โอ้โห ชิบหาย ไม่ทัน เพนกวินจะทับที่หนึ่งหรือโอเวอร์ฮิตเพนกวิน อุ้ย แต่ท่านี้มันแรงนะเว้ย ลืมเลย ถัดมาเสื้อฟ้าจะรับได้ไหมเนี่ย โอ้โห เรียบร้อย โดนก่อนเลย มาล้างอวตาร ผมไปใส่เสื้อของโจคินอุนได้ไงวะนะ น่าจะมอดทับมานะครับ ไหวตีคืน ตีเสมอได้เร็ว อือหือเวลสองโนสกะ โหร่างอวตารด้วย เจอร่างอวตารของเอนโดหน่อยเป็นไง อุ้ย เชี่ย เกิน ร่างอวตารเอนโดไม่อยู่หรอ ชิบหายแล้ว เจแปนยุคเอนโด ต้องรวมใจกันเป็นหนึ่ง มา อาคุโระ อาฟอร์ไดที เออ เรียกอาคุโระไม่ได้ มันคนละโลกกัน ก็อดโน อิมแพค อะไรนะ บัญญัติเทวะ ฟาดพระสุธา เฮ้ย รับได้หรอ ไอ้เชี่ย อะไรวะน้า คุณผู้ชม ชิบหายละ ใครจะยิงเข้าวะน้า โอ้มันขาดไปตัวหนึ่งเว้ยไม่รู้เป็นใครนะที่จะมาประสานกับเอ่อเวนจิด้วยอ่ะ คิคุอิจิโมจิ ท่านี้เข้าแน่นอนท่าของมิชิแม็กเลยนะ เอออยู่ไปมิชิคาเงะ มาโซเมโอกะ อุ้ยประสานจัดไป พอดีพอดี มังกร พย่ำไม่ใช่ มังกรสลาตันเออเฮียนึกตั้งนานเนี่ยที่เงียบไปไม่ใช่อะไรนะนึกอยู่ คิดคิดไม่ออกติดอยู่ที่ปาก ไป สึนามิขึ้นไป เอ้ายิงไม่ได้หรอ กดแล้วนะเมื่อกี้ ไม่ยิงต่อได้สึนามิแล้วเนี่ยที่วิ่งลงมาเนี่ย งูลายสอ ไปยิงเดี๋ยวเวลาหมด เพนกวินจักรพรรดิ ที่หนึ่ง เขาเปลี่ยนสีว่ะกลายเป็นโอเวอร์ฮิตเพนกวินไปแล้ว ที่จริงมันเป็นสีแดงนะท่านี้เพนกวินจักรพรรดิที่หนึ่ง เฮ้ยไม่เข้า นิชิคาเงะมึงโหดเกิน โอเคจบครึ่งแรกครับท่านผู้ชมเดี๋ยวครึ่งหลังนี่จะเปลี่ยนฟูบุคิลงมาแทนตัวนี้แล้วกันแล้วก็คาเซมารุลงแทนคาเบยาม่าไปแค่นี้พอมาเริ่มครึ่งหลังผมนึกออกแล้วมันชื่อโทบาทากิใช่ไหม ไอตัวแบ็คซ้ายอ่ะ แล้วก็ถ้าคิโดที่มันประสานไม่ได้ตอนครึ่งแรกผมรู้แล้วว่ามันประสานกับใครบ้าง มีเอนโดประสานด้วย เออมันก็เลยไม่ได้สักทีลืม อันนี้แรงวะเชี่ยรับได้ป่าววะ ชินไรจิน โอเค นี่มันประสานเอนโดด้วย นี่ไงมาแล้ว โหยิงไกลมาก <laughs> Inazuma เบรก อ้าวงูลายสอ เข้าเปล่าวะมันไกลไปอ่ะว่าไม่น่าเข้าหรอก เรียบร้อย สึมิไป
負けは許さなかったよ。
ยิง กองหลังที่ยิงได้นิดหน่อย เอ้ย เอ้ย พลังหมดแล้วเว้ย รอบนี้ใช้แค่ก๊อตโนพอ บัญญัติเทวะก็พอไม่ต้องฟาดพระสุธา พลังมันหมดแล้ว เอายิงต่อด้วยซูเมโอกะอีก มังกรขย่ำ บิว มาฟูคิชิโร่ นี่คือท่าไม้ตายที่สุดของฉัน จงออกมา วูฟเลเจนด์ เอ้ย ไม่เข้า โอ้โห เวลหนึ่ง ไคสกิ พลังเอนโดเต็มนี่หว่า เมื่อกี้ผมน่าจะใช้ร่างอวตารไปเลย เพราะว่า ที พี ไม่ลดนะครับ ไป คิโด ลองท่าเวลสองดิ ท่าอะไรเอ่ย อุ้ย ร่างอวตารเหมือนโนสกะครับ น่าจะเข้าแล้วแหละ ท่าโคตรแรง เจาะร่างอวตารเอนโดเข้าด้วยท่าเนี้ย นี่ยิงต่อด้วย เอ่อ โกนจิ ชื่อโกนจิกูยังต้องนึกอีกเหรอวะเนี่ย มันลืมอะไรขนาดนั้นนะ โอ้โห มันเป็นรถทอนร่างอวตารปะเนี่ย ท่าโกเอนจิเนี่ย มา ซึนามิ เอาใหม่ ถ้าซึนามิมันต้องยิงไกลๆเว้ยถึงจะเข้า นี่ครึ่งสนามไปเลย สปาร์คเว้ย ใช่ปะ อ้าว พลังหมดเรียบร้อย มาคาเซมารุ โชว์หน่อยละกัน มีประสานไหม ไม่มี เสียบอลด้วย คิโดไปไหนล่ะ คิโดเจอคิโด ไปอีกครั้งหนึ่ง อุ้ย แบทแบบหมอ โคโซมารุ โอ้เหนื่อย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  ยิง อาเซมารุก็เป็นเสื้อของทีมโจคินอุนเหมือนกันนี่หว่า เอ้ยมึงเซฟจังวะเหนียวเกินมิชิคาเงะเดี๋ยวมันยิงนะกองหลังไม่มีเลย อัคคีสลอตัน พลังเต็ม ใช้ไปเลยร่างอวตาร ปกติผมใช้ท่านี้ทีไรมันแหลกมันกระตุกมากนะ เอ้ยแต่ม็อดนี้ดีนะเว้ยไม่แหลกไม่กระตุกเลยอะเอาเรื่องวะ เดี๋ยวบอลละ คิโด เอา ส่งให้เขาอีก คงเระ วงล้อวายุ เจอท่านี้หน่อยเป็นไง จัดไป Eternal Blizzard ยิงต่อด้วย อัคคีสลาตัน ยิงต่อด้วย มังกรขย่ำ โอ้โห เอาเรื่องว่ะ Inazuma ยุคเอนโด จะเจาะท่านี้เข้าหรือเปล่า ยิงสามคนไม่เข้าครับท่านผู้ชม โอ้โห อะไรจะขนาดนั้น พี่ก็แกร่งเกิน หมดแล้วเนี่ย นะ สึนามิ ไต้ฝุ่นมหาภัยจัดไป เหนื่อยแล้วล่ะสิ เจอท่าน้ำท่วมสนามไป ปิว โอ้ ยังไม่ถึงบอลเลย เอ้า ไม่เห็นอาซึโตะ มัวแต่มองไอ้ไอ้ซาคุมะเมื่อกี้ โอ้แพ้คิระด้วย โอเค จบเกมครับท่านผู้ชม เจแปนยุคเอนโดชนะยุคอาซึโตะไป ห้า ประตูต่อ สอง ครับ โอ้โห อย่างมัน ยี่สิบ ครั้งเลยนะ ยิงไปเนี่ย โอ้โห นิชิคาเงะอย่างเซฟครับ โอเคครับผมท่านผู้ชมก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ Inazuma Japan ยุคเอนโดปะทะกับ Inazuma Japan ยุคอาซึโตะนะครับก็โคตรมันเลยนะคลิปนี้นะครับแต่ตัวนี้ยังไม่ได้โชว์เลยอะถ้าไม่ตายขึ้นสุญญากาศยังไม่ได้ออกมาโชว์เลย <laughs> เสียดายมากนะครับอ่ะก็จากลากันไปในคลิปนี้นะครับผมฝากด้วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยเพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อๆไปนะครับผมและสำหรับคลิปหน้าจะเป็นทีมอะไรเจอกับทีมอะไรหรือทีมไหนรอชมครับผมหรือใครอยากให้ผมจัดทีมอะไรมาแข่งกันก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านไปก่อนแล้วกันนะครับผมไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ